กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่าน ขอบคุณพระเจ้าที่เริ่มวันใหม่ด้วยถ้อยคำของพระองค์ ในอยู่ในยอห์นบทที่สิบสามข้อที่หนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ก่อนถึงงานเทศกาลปัสกา พระเยซูทรงทราบว่าถึงเวลาแล้วที่พระองค์จะทรงจากโลกนี้ ไปหาพระบิดา พระองค์ทรงรักพวกของพระองค์ ซึ่งอยู่ในโลกนี้ พระองค์ทรงรักเขาจนถึงที่สุด พระองค์ทรงรักพวกของพระองค์ซึ่งอยู่ในโลกนี้ พระองค์ทรงรักเขาจนถึงที่สุด พวกของพระองค์ที่นี่หมายถึงใคร หมายถึงสาวกสิบสองคน แต่ความจริงในความหมายกว้าง สามารถหมายถึงคริสเตียนทุกคนที่ติดตามพระเยซูทุกยุคทุกสมัย รวมถึง ข้าพเจ้าและรวมถึง คุณด้วย พระเยซูทรงรักเราอย่างไร ที่นี่บอกว่าพระเยซูทรงรัก เขาจนถึงที่สุด พี่น้องคะ พระเยซูทรงรักเราจนถึงที่สุด แล้วก็ความรักนี้ เป็นความรักอย่างไร เป็นความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดลง เป็นความรักที่จะไม่ทอดทิ้งเรา เป็นความรักที่จะไม่เปลี่ยนแปลง เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และก็ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อ เราทั้งหลาย ข้าพเจ้าคิดว่าเราทุกคน หวัง ในชีวิตของเราจะมีสักคนหนึ่งรักเรา ถึงขนาดนี้ใช่ไหมคะ อืม เรามีแล้วพระเยซู ซึ่งเป็นคนที่รักเราจนถึงที่สุด ขอให้เรา ซาบซึ้งในความรักของพระเยซู และพระเยซู แสดงออกความรักของพระองค์ในบทที่สิบสามนี้ อย่างไร พระเยซูก็ลุกขึ้น เอาผ้า เช็ดตัวก็คาดเอวไว้ แล้วพระองค์งอตัวลง แล้วก็ล้างเท้าของเหล่าสาวก พี่น้องคะ ลองพูดตนเองใน สาวกคนหนึ่งคนใดก็ได้นะ ที่ นั่งอยู่ที่นั่น แล้วก็ พระเยซูก็มาถึงเขา แล้วก็งอตัวลง แล้วก็จับเท้าของเขาใส่ในน้ำ แล้วก็ล้าง ล้างเสร็จแล้วก็เอาผ้าเช็ดให้แห้ง พี่น้องมีความรู้สึกอย่างไร รู้สึกเพิกเฉย รู้สึกเฉยเฉย หรือ รู้สึกซาบซึ้งใจมากมาก หรือ เหมือนอย่างเปโตร รู้สึกว่าเราไม่สมควรเราไม่สมควรอย่ามาล้างเท้าของของผม หรือ เราเหมือน ยูดาส อิสคาริโอตเราพี่น้องคะ เขาเพิกเฉยจริงๆนะคะ แม้ขณะที่พระเยซูล้างเท้าของเขา แล้วก็หลังจาก นั้นในมื้อปัสกาพระเยซูก็เตือนว่า ให้เขา อย่าไปทรยศพระองค์ แต่เขาทำอย่างไรเขาเพิกเฉย เขาก็ออกไป ไปขาย พระอาจารย์ของเขา พี่น้องคะ ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่ามกลางเราไม่มีสักคนทำเหมือนยูดาส อิสคาริโอต แต่เราเป็นคนที่จะเป็นคนที่รู้สึกซาบซึ้งใจรู้สึกรู้สึกที่เราไม่สมควรที่จะรับ การ ล้างเท้าของพระองค์รับการปรนนิบัติของพระองค์ แต่พระเยซูบอกว่า หากเราไม่รับการปรนนิบัติของพระองค์เราจะไม่มีส่วนในพระองค์ ถ้าอย่างนั้นเราจะตอบสนองความรักของพระเยซูได้อย่างไร ในข้อที่สิบห้าข้อที่สิบเจ็ดได้บอกเราว่าให้เราดูที่พระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่สิบเจ็ดข้อที่สิบห้า สิบเจ็ดนะคะในข้อที่สิบห้า สิบเจ็ดกล่าวไว้ว่าเพราะว่าเราได้วางแบบแก่ท่านแล้วเพื่อให้ท่านทำเหมือนดังที่เราได้กระทำแก่ท่านด้วย เมื่อท่านรู้ดังนี้แล้วและท่านประพฤติตามท่านก็เป็นสุขพี่น้องคะนี่เป็นคำสั่งของพระเยซู เราตอบสนองความรักของพระเยซูที่มีต่อเราโดยการที่เราล้างเท้าซึ่งกันและกัน โดยการที่เราปรนนิบัติซึ่งกันและกันโดยการที่เราถ่อมตัวลงและก็เพื่อที่จะรับใช้คนอื่น แล้วก็พระเยซูยังสัญไว้สัญญาว่าหากเรารับใช้เหมือนอย่างที่พระเยซูรับใช้เราเราจะเป็นผู้เป็นสุข เราอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระบิดาที่รักขอบคุณพระองค์สำหรับความรักที่พระองค์มีต่อข้าพเจ้าทั้งหลายโดยการที่ทรงโปรดประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อที่จะไถ่บาปของข้าพเจ้าทั้งหลายและก็นี้เป็นความรักที่จนถึงที่สุดความรักไม่มีเงื่อนไขและขอบคุณพระองค์สำหรับการ แบบอย่างของพระเยซูที่ได้วางไว้ที่นี่พระองค์ทรงสอนข้าพเจ้าทั้งหลายจะปฏิบัติจะปรนนิบัติคนอื่นๆด้วยการถ่อมตัวลงด้วยความรักขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะตักเตือนข้าพเจ้าทั้งหลายให้รับใช้คนอื่นเหมือนอย่างที่พระเยซูรับใช้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทั้งหลายนะคะ ขอบคุณค่ะ